กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้กะมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วโดยมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะ <laughs> น้องอาตีกะอันมาส่วนขี้เลื่อยเนาะขี้กบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขี้กบใหม่เนาะโอ้อยู่ทางพุ่นแหละ ขี้กบใหม่อันเป็นแบบว่าเพิ่น กบไม้ซอยไม้เนี่ยเนาะ แต่กะเพิ่นให้น้องอาตีมาเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยกะสิเอาไปใส่เตาถ่าน เพราะว่า หากก็ได้ <laughs> ได้กับโบหลายปันไดเนาะกะใส่พอได้ ได้หลายเติบ ถ้าตักนี่ก็ประมาณเต็มล้อเนาะ นอตี้ก็บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาซ้ำถือเอา ดิ เนาะนอตี้ตักก็ได้หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย อันนะจะเป็นขี่กบเนาะ เพิ่นกบไม้ โดย นอตี้ก็บ่ได้ซื้อถือไม้อันนั้นมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาจับให้ยังบ่ได้ออกมาอยู่ในพุ่นแหละ มื้อนี้กะบรรยากาศร้อนเนาะ นอตีกะมาตักเพราะว่าบ่อยู่บ่ได้ใกล้กันดอกเนาะ ทางคุณก็คือเฮือนนอตีแต่ว่ามันบังเนาะเป็นมีเฮือนคนหลายคน <laughs> โดย แล้วนอตีกะสิ ตักขี้เลื่อยก่อนเนาะ กะสิหาหมองตั้งกล้องเมียนเนาะเพราะว่าบ่ได้ทืนไม้อันนั้นมา <laughs> โดยเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะกินนี่กันนอตีสบายดีมือเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะโดย กา ตักขี้กบตักขี้กบเนาะใส่ล่อกาจะเป็นล่อเพิ่นเนาะนอตีกาบ่มีล่อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยแต่เป็นพยางของนอตี <laughs> โดยเนาะนอตีกาสิตักก่อน ฝนตกคืนนี่เนาะฝนตกแห้งก็เลยเปียกๆหน่อยหนึ่ง <laughs> อาจจะนักอยู่ น้ำมันอมไปเบิดเลย
ส่วนมันเบิดบรินักดอกเอาเต็มสุดสวดโลด เออ ไปจับล้อก่อนว่ะ
เอาลองจับเบิ่งอันที่น้าทำได้
ไปได้ น้ำมันนักเด้อขวดมดน่ะก็พอดีเอาสวดสวดตบ
เพราะว่าคืนนี้ฝนตกแห้งอย่างนี้
ตบลง
เห็นปะ
นี่บอกเออตบลง
ตกปะ
เออขางมันน่ะก็หายังขังเลย กระดาษกระโดดเยอะสั่ง
ฮ้อนเนาะมื้อนี้ก็ ฝนตกเนาะแม่พี่น้องไอ้คืนนี้ฝนตกโคตรแห้งเลย แต่กาบ่ได้ล่มปานใดดอก ว่าสิมาเอาแต่ว่านนี้แล้วแต่ว่าอันคาเวียกเฮ็ดอยู่เฮือน ก็เลยมาเอาตอนนี้ ฮ้อนเนาะ <laughs> บรรยากาศฮ้อนแห้ง เดี๋ยวสิสวดอีกก่อน เต็มล้อเลยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยน้องอาตี้กะมีแต่สิอยู่เมื่อแหละบัดนี้ มีแต่สิมาเอาใหม่เนาะเอาอีกล้อหนึ่งกะ พอดีเบิดเลย เนาะแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องอาตี้กะ ส่วนขึ้นเต็มล้อแล้วเนาะ <laughs> พอดีเต็มล้อน้อย กะสิอยู่มาก่อนเนาะจังสิมา ตักเอาใหม่ ขี้กบเนาะอันนี้แน่นอนตีว่าหาซื้อยาก ได้น้อยเดียว <laughs> มีแต่ซื้อเอาเมื่อถอกอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะกะไปพบพ่อนอตีอยู่เฮือนนอตีเนาะโดย กะสิขอโตอยู่ขี่กบเมื่อก่อน โดยเนาะไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้นอตีกะอยู่มาเนาะฮอดครึ่งทาง เพราะว่าฮ้อนแห้งอะไร พักผ่อนก่อนเนาะผู้ เผื่อสิฮอดเฮือนนอตีเนาะกะยังไกลเติบไปพี่น้องเอ้ย อยู่จนเหือย่อย <laughs> ยังบ่ฮอดอยู่ ก็อยู่ไกลๆกันเติบเนาะจากอันเฮือนซานอตีแต่แบบถ้ามาตามหนทางนี่ก็ใกล้เนาะแต่ว่า ถ้าลัดป่าไปก็แป๊บเดียวเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดย กะนอตีก็สิเอาไป ถอกอยู่เตาถ่านหมดเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้นอตีเนาะโดย เนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็คือฝนสิตกแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า คือนี่ก็ฝนตกแห้งเนาะอยู่พี่กะ แต่ว่าบ่มีลม <laughs> มีแต่ฝน พอดีเต็มล้อน้อย <laughs> ทางเขาเฮือนซานอตี ถ้าว่าลัดไปทางนี้ก็ใกล้เนาะแต่ว่าบ่เป็นหนทางแม่พี่น้องเอ้ย กะฮ้อนเนาะ <laughs> นอตีจนหอบ ดวงแถวนี้ก็ยังบ่มีเนาะเพราะว่า ใบดักแด้ก็ยังบ่เหียนอยู่ใบบง เนาะ <laughs> มีแต่มีทางนอตีไปเก็บพู้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย กำลังสิฮอดเนาะ โดยเนาะนอตีก็ออกมาแต่กินน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยฮอดแห้งเลย เอาส่วนก่อนเนาะ เตาถ่านก็สุดเรียบร้อยเลย ฝนตกเนาะ ยังบ่ได้ขวดอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยสุดไปเลย ก็ ตักขี้เลื่อยลงก่อนเนาะ จากซีเมนต์อยู่ใส่ ไม้กันเนาะ น้องราตรีกะเพิ่งขนออกเช้านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้น้อยนี่ ขนออกมาแต่ป่าทางนี้เลยเนาะ โอ้ ฝนตก เด้ น้องราตรีตัดไม้น้อยเนาะ กะขนออกมาเมี่ยน ซ่อน ยังอีกล้อหนึ่งเนาะ น้องราตรีกะเอานี่ ตัวนี้ลงแล้ว แล้วกะสิไปตักเอาอีกเนาะ กะนั่งเซาเมื่อยกันหน่อยหนึ่ง ฮ้อน <laughs> น้องราตรีขนมาเนาะ ว้า ไกลๆ อย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางพู้นแหละ เพิ่นมาว่านี่กะผู้มาน้องราตรีเนาะ <laughs> เพิ่นบอกว่าให้ไปเอาเด้อ ว่าแบบอันทางผัวเพิ่นเนาะ กบเนาะ กบไม้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นมีเวียกเฮ็ดแหละ แบบเพิ่นเป็นช่างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนั่นแหละ กะเพิ่นกบแล้วเพิ่นกะแบบขี้อันนี้มัน เพิ่นก็เฮ็ดถ่านคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้น้องราตรีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินนะ น้องราตรีว่าอยากได้เนาะ เพิ่นก็ใจดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านใกล้กันเนาะ ผากฮั้วไปนี่แหละ แต่ว่าทางนี้บ่มีทางไปเนาะ น้องราตรีก็เลยโค้งๆ ไป <laughs> โอ้ย คืนนี้ก็ฝนตกแฮงเนาะ ผู้ เปียกเบิดแถวนี้ก็ได้ กอหน่อหมอกหน่อไม้น้องราตรีเนาะ ผู้ <laughs> สุ่มเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ฝนตกแฮง ก็อาทิตย์หน้าก็ได้กินอึ่งแล้วเนาะนี่ มีการอึ่งเนาะ ฝนตก น้องราตรีก็ว่าสิขวัดถ่าน แต่เบิ่งคือจะคือมืดๆ ครึ้มเนาะ ย้านฝนตกห่ำ กะเอาเมี้ยนมื้อหน้าจั่งสิขวัดเนาะ มื้อนี้ก็ไปหาตักขี้กบ แล้วก็แบกฟืนออกมา มื้อหน้าก็เฮ็ดใหม่เนาะ ไว้พี่น้องเฮ็ดไปเทื่อละน้อย เดี๋ยวสิหาหม่องตั้งกล้องแม่นก่อนเนาะ สิตักขี้เดือยออกก่อน รอเพิ่นกันนัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องราตรีก็กำลังสิตักขี้เลื่อยลง ฮ้อนแฮง ฝนตกห่ำเนาะ เปียกเบิดขี้กบกะ <laughs> แต่ก็บ่หนักปานใด แบบมันบ่คือขี้เลื่อยนี่เนาะ คือน้องราตรีตักตอนนั้นขี้เลื่อยนี่ โคตรหนักเลย เหือเต็มหนา ห่อนแห้ง เพราะว่า เขาอย่างมากกระแดดพอแห้งเนาะกะมาเอาขี้เหลือลงอีก ห่อน กะยังอีกรอบหนึ่งเพื่อพี่น้องก็ยังสิไปเอาอยู่เนาะ ห่อนแห้ง แดดเนาะ แต่น้องตีว่าสิไปเอาแต่เช้าๆเนาะแต่กะข้าวอยากกันเลยไปเอาสวยหน่อยหนึ่ง ก็เลยห่อนๆนี่ กาน้องอาตีก็สิขอโตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะไปเอาขี้กบอีกก่อนย่างอยู่ล่อหนึ่งเพราะว่าเอามาเทื่อเดียวบ่ได้ กะ ค่อนข้างจะลายเนาะเพราะว่าฝนตกห้ามแหน่กันนักๆเนาะ น้องอาตีก็สิขอโตไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปน้องอาตีตั้งแต่ต้นจนจบเนาะน้องอาตีว่าผิดพลาดไปกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อเนาะจากคลิปนี้น้องอาตีก็ขอตัวไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี